Enemy armor is hit. Enemy armor is damaged. We've lost a track. We're stuck here. Enemy armor is hit. We've damaged them. Penetration. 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 Enemy armor is damaged. Enemy vehicle destroyed. Enemy vehicle destroyed.
โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับลายพราง Legend กันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งในรอบนี้นะครับ มันไวมาก คุณสามารถทำวันเดียวได้จบเลยนะครับ เกี่ยวกับลายพรางนี้ ซึ่งลายพรางนี้ก็เป็นลายพรางที่แจกฟรี เพียงแค่คุณทำ damage ได้ครบ 100,000 นะครับ ตามหน้าจอนี้ ก็เป็นอีเวนต์ธรรมดาที่เด้ง pop-up ขึ้นมานะครับ คนที่ไม่มี 405 ก็ เก็บไว้ได้นะ เพราะว่ามันแจกทุกคนนะ เพราะฉะนั้นก็รีบทำให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมันจะดีมากนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำเสร็จในวันแรกนะ เพราะว่าในวันแรกเนี่ย มันยังมีโหมด Big Boss อยู่ ในวันที่มีอีเวนต์ให้เล่นนะครับ คือวันที่ 27 เนาะ แต่หลังจากวัน 28 เนี่ย มันจะถูกโยกไปเป็น Realistic แทน ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งคือโหมด Big Boss เนี่ย มันฟาร์ม damage ง่ายกว่า แต่ในโหมดสมจริงมันจะฟาร์มยากมาก ซึ่งบอกว่าควรค่าแก่การฟาร์มไหมก็ฟาร์มไปเถอะมันไม่ได้มีอะไร ซึ่งจะให้ดูกันชัดๆมากกว่าเดิมนะทำ damage 100,000 นะ โดยที่ใช้ tier 4 หรือ tier 10 คันไหนก็ได้ แพ้ชนะช่างมัน ก็คือฟาร์มในโหมดพิเศษจะง่ายสุดนะ ซึ่งมันจะมีให้ 150,000 เครดิต แล้วก็มีอันนี้เป็นรีโมท ซึ่งรีโมทมันจะอยู่ในห้องเก็บเรานะ เราจะต้องเก็บรีโมทอันนี้ให้ครบทุกอัน คือใครพลาดแม้แต่เดียวก็คืออาจจะไม่ได้ของรางวัลพิเศษ ซึ่งมันจะปลดล็อกอยู่ตรงนี้ คือด้านหน้ารถถังตัวนี้ ต้องปลดล็อกให้ครบทุกจอ นะครับ แต่ใช้เวลาหลายเดือน อันนี้มันเป็นทั้งซีซั่นนะ อย่างถัดมาคือรูปภาพโปรไฟล์ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเฉยๆ แล้วก็จานดาวเทียม ซึ่งจานดาวเทียมเราก็ไม่น่าได้ใช้อะไรในช่วงนี้ แล้วก็เป็นบูททอง 10 อัน พร้อมกับอันสุดท้ายเป็นลายพรางนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูลายพรางกัน ซึ่งลายพรางนี้มันจะมีชื่อว่าเล้าไก่นะ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนจาก FV405 ปกติเป็น 405 Henhouse แทน ก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าเดิมนะครับ จุดอ่อนก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ของพวกนี้เป็นแค่ของเอามาแปะเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมันก็เปลี่ยนจากป้อม 405 ให้มันเป็นบ้านนะ เป็นเล้าไก่ทางด้านหลัง ก็มีไก่นิดหน่อยนะ แต่พอเราเริ่มเกมปั๊บเนี่ย ไก่มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ต่อไปไก่จะไปอยู่ตรงบนป้อมแทน ส่วนเอฟเฟกก็ไม่มีอะไรเลยนะ แต่จะมีไก่ขยับอยู่นิดหน่อย ซึ่งก็ไม่น่าใช่ ผลประโยชน์อะไรนะครับ มันเฉยๆมากในรอบนี้ 405 คือ 405 เหมือนเดิม ส่วนยุทธปัจจัยที่เอาไปก็เอาไปตามสบายนะ มันไม่ได้มีอะไรเป็น fix อะ เพราะมันเอาไอ้ที่มันทำให้เร่งไวมันออกไปแล้ว 405 มันก็เลยเล่นได้ยากกว่าเดิม แค่หาพื้นที่ยิงให้ดีก็มีปัญหาแล้ว เพราะเรื่องมันน้อย ก็ยัดไปตามสะดวกนะ ที่จะเอาไปก็เป็นเร่งกระสุนกับเร่งแดง แล้วก็ซ่อมชิ้นเดียว ก็คือถ้าเกิดว่าสู้แล้วไม่ชนะเลยก็ยอมตายซะดีกว่า มันเป็นปัญหาใหญ่เนาะ เพราะว่ามันซุ่มได้ไม่ดี แล้วก็ดันได้ไม่เก่ง เพราะเกราะมันบาง ส่วนยุทธภัณฑ์เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งที่มันมีแผ่นซับ HE ให้ เพราะเราจะโดนเป็นส่วนหนักเลย พร้อมกับถ้าเกิดว่าเอายุทธปัจจัยที่มีซ่อมใหญ่แค่ซ่อมเดียวเนี่ย ก็บังคับให้ใส่ชุดป้องกันมาด้วย เพื่อทำให้หลายๆอย่างมันไม่พังนะ พร้อมกับบวกความเร็วในการซ่อมตีนตะขาบด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี อาจจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าประสิทธิภาพของรถอาจจะไม่สูงสุด เพราะมันขาดไปเยอะเลย ส่วนกระสุนก็ตามสบายนะครับ ใส่เป็นเน้นหาร4นะ เพราะมันใส่ได้4นัด ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็เน้นปรับให้มันเจาะได้ดีๆ แล้วก็จะเน้นไปทางด้านการเล็งซะมากกว่า เพราะว่าเราต้องย้ำศัตรูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายิงตอนที่เป้าบานมันไม่น่าโดน และแถมว่าบางทีมันเจาะไม่ดีด้วย แต่ถ้าโดนยิงสวนกลับมาหรือว่ามีปัญหานี่ก็คือโดนยับยับเลย แล้วก็ชิ้นนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นตะข่ายก็ได้ แต่แนะนำเป็นตะข่าย เพราะว่าพอใส่ชิ้นนี้มาแล้วไม่มีประโยชน์เลย เล่นแนวหน้าก็ไม่ได้ ก็คงต้องเน้นเล่นแนวหลังเป็นทีดีปกติอยู่แล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเราไปลุยดีกว่าสำหรับ 405 Henhouse
Up and at 'em.
เราอยู่ในด่านยากเพราะว่าเราแคมป์ไม่ได้นะคือปัญหา แล้วก็เราไม่มีเล็งไวเลยจะอยู่พื้นที่หลังยากมาก อันนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ไม่อยากจะเจอด้วย ก็ถ้าเล่นสไนได้ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าในณตอนนี้ ลองดูแล้วกัน แต่คือถึงซ่อนพุ่มตอนนี้ก็ไม่เนียนแล้วนะ ลำบากมากพื้นที่เล่น ก็ ดูจากสภาพ สิ่งที่หายไปก็เป็นไก่ตามรถเนาะ แต่สิ่งที่ขยับเพิ่มเติมก็น่าจะเป็น กังหัน เราเล่นดีกว่า <laughs> เราเจาะเกาะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ใส่บูทให้หมดเลย
We've just dinged them.
เพื่อหนี
That one bounced. Penetration!
โอ้ไม่ work แฮะ เพราะว่า MT เรา ไม่ทำงาน MT ไปเล่นนู่นหมดเลย เรียบร้อยหนีเหอะ ไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ สวยละ
One of our tracks is damaged.
นี่แหละปัญหาเลย ถ้า MT ไม่เล่นแล้วทีมศัตรูมันดันสู้ได้อันนี้แหละปัญหาใหญ่ นี่แหละว่าแล้วทำไมแบบ เราถึงแพ้บ่อยอ่ะ ทุกอย่างมีผลเลย ทีมศัตรูโถมก็แพ้ แถมด่านเอื้ออำนวยให้สำหรับเป็น meta เนินโดยเฉพาะนะ patch นี้ patch ที่แล้วด้วยซ้ำ แล้วใครซวยอ่ะ TD ซวย แต่ TD ก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันซ่อนได้เนียนขึ้นกว่าเดิม แต่บอกว่ามัน work มาก
Enemy armor is hit!
ไหมในตอนนี้ถ้าสำหรับ405ไม่ work แอบจะแย่ไปเลย พื้นที่เล่นก็น้อยอยู่แล้วสำหรับตัวมัน พอมาเจองี้น้อยกว่าเดิมอีก
We damaged them!
แต่ก็ยังดีว่า มันมี4นัด ก็คิดดูว่าถ้า405มันยังมี3นัดเหมือนเดิมในสมัยก่อนก็คงจะเล่นไม่ไหว damage ไม่พอนะเนี่ย ถ้าเอาตามความเป็นจริงอะ damage น้อย ถ้ามีแค่3นัดอะแต่พอมี4นัดก็อุ่นใจขึ้นหน่อย แลกกับการโหลดนานขึ้นแต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหา
Enemy armor is damaged!
โอ้โห โอ้โอ มาไหมเนี่ย นั่นไงล้ม
We damaged them!
หลบเรียบร้อยได้ละ แต่ข้างหลังเรา ไม่ได้วะ เพียบเลย ถ้างี้เราสามารถลูนหมดได้นะแต่มันเราก็เสี่ยงเหมือนกัน เราต้องลองแล้วล่ะแบบนี้เนี่ย
Enemy is hit! Gotcha! Enemy
สู้ สุดใจ
bail out! This vehicle has had it!
แต่ MT อ่ะไม่เป็นใจไม่มีสปอตทิ้งแนวหลัง ดันแนวหน้าแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เละ ตามสภาพนะ นี่ก็ถือว่ายังเล่นดีนะ405แต่คือบรรทัดฐานของ405ในช่วงนี้มันจะสูงกว่าปกติ หลังจากที่เล่นมา คือถึงจะยิงแบบประมาณสัก 4-5 พันแล้วชนะเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เหรียญหนึ่งเลย ยากมากบรรทัดฐาน405ก็คือถ้าเกิดว่าคนที่เล่นเป็นก็จะเล่นเป็น เลยง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นอ่ะซวย ซึ่งเคยเราอยู่กันในตานี้นะครับก็ ไปเล่นมาหลายรอบก็ระเบิดหลายรอบเหมือนกัน นั่นคือปัญหาเลยพื้นที่ยืนไม่มี ปืนมันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นไง แต่เห็นทีมศัตรูเล่นแหละก็คือเล่นสายไดไปเลย ส่วนมากถ้าจะเห็น405เล่นแบบเข้มๆก็คือยิง ก็คือขึ้นไปแนวหน้าเลยแล้วก็ยิงบึ้ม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 ถ้าเกิดว่ารอดก็ชนะถ้าเกิดไม่รอดก็แพ้ เหมือนมันสัจธรรมมาแล้วมั้งตัวนี้โอ้ยมันแหลกจังเลยแหลกมากเลยนะเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้
We're immobilized! We damaged them! Enemy armor is damaged! Enemy armor is hit!
ยิงให้หมด ทีนี้ก็ดูแล้วว่าจะสู้กันไหวไหม E100ยืนแบบนี้ ถ้าเป็นผมคงตัดตีนขาบไม่หยุดเลยล่ะ ถ้าจะเล่นแบบนี้นะ เอาเด็ นั่นแหละ ความฉลาดของมวลมนุษยชาติ โผล่มากก็ไม่ได้ ต้องให้E100ตัวนั้นยิงก่อน ทีดีเต็มเลย โรเตทดีกว่า แบบนี้ ตรงนี้มันน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องไปตรงนู้นแทนละ และเกมก็กระตุกมาก ทำจากดินน้ำมัน นี่จะยิงฟอร์สก่อนน่าจะดีกว่า ฟอร์สยิงแล้วนัดหนึ่ง 405 เข้ามาตายเฉย ปัญหาคือไปฟอร์สเนี่ยแหละ
Enemy is hit!
ได้แล้วล่ะ easy เลย
Armor destroyed!
และยิงฟอร์สยิงติดด้วยนะ งงมากเลยคืออะไร <laughs> มันไม่ควรจะเป็นตัวที่ยิงติดได้ง่ายๆ แต่ก็ขอบใจที่ยิงติด ทีนี้เราก็ดันขึ้นง่ายเพราะว่าศัตรูไม่มี MT เลย สายตามก็จะแย่กว่าปกติ พร้อมกับ E100 2คันอยู่นั่นเราไม่น่ามีปัญหา เราน่าจะไดได้อยู่แบบกระตุกกระตุกนั่นแหละ ยืนง่ายๆอย่างนี้ก็เจ็บนะ นั่นไง เราเนี่ยแหละเจ็บนะ ลูกทองเหอะ น่าจะง่ายสุด ปัญหามันก็มีคือเวลาเราที่เรายิงอ่ะ ปืนมันหุบไม่ทัน ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แคร์อะไรก็เปลี่ยนชุดป้องกันเป็นช่วยพลรถก็ได้นะ มันจะเก่งขึ้นเยอะ มันจะโหลดไวขึ้น หรือไม่ก็ไม่ใส่เจาะเกราะ ถ้าไม่ใส่เสริมเจาะมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใส่ชุดป้องกันเพิ่ม เน้นป้องกันอย่างเดียว แต่พอเน้นป้องกันอย่างเดียวมันก็จะไม่ work เลย หรือว่าจะเน้นตีอย่างเดียวมันก็ไม่ work เหมือนกันเวลาแรก ก็แล้วแต่จะใช้ ถ้าโชคดีมากเก่งมากก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
Enemy armor is damaged.
เรียบร้อย ไม่ยาก 405 เป็นตัวที่เล่นไม่ยากเลย แต่พื้นที่เล่นมันน้อยอะ ปัญหาเลย ถ้าพื้นที่เล่นเยอะกว่านี้ก็คงจะดี เสียดายมาก TD สุดเทพ แต่คือแบบปัญหาเยอะ 4,600 ก็ดี เหรียญหนึ่งนะ ยิงมันต้องยิงเยอะอยู่อะ ถ้าสัก 5,000 5,000 6,000 ว่าน่าจะ M ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ให้โบรฟิสเลย ก็ให้คืนไป
Up and at 'em.
โอเค เราอยู่ในด่านที่ไม่ชอบเหมือนเดิม เล่นกับ MT แล้วกัน MT มันเยอะ MT เยอะมากแล้วก็ MT เรายอมแพ้ตั้งแต่เริ่ม ที่จะไม่เข้าลายตัวเอง ถ้ามาแบบนี้ก็คงเราคงเล่นในเมืองมากกว่า คือถ้าจะเล่น 405 มีปัญหาที่ว่าถ้าเราไม่มีพื้นที่ยิงมันจะเล่นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็หาพื้นที่ยิงก่อนอะ ซึ่งคนที่เล่น TD เป็นส่วนมากน่าจะพอรู้จุดที่ตัวเองควรจะยืนนะ ก็ถ้ารู้ไว้ก็ดี แต่ถ้าไม่รู้ก็ลองศึกษาข้อมูลเอา มีเยอะมาก มีหลายแหล่ง ศึกษาก่อนก็ดีกว่า ถ้ามาเงี้ย MT คือยอมแพ้ในลายตัวเอง ทีนี้ก็จะซวยแล้ว ศัตรูก็ MT ศัตรูก็มาทางนี้เหมือนกัน ก็ไม่รู้มาทำไม แต่ตอนนี้คือปัญหาคือ Heavy ก็จะโฮอยู่ตรงนี้นานเกินจนไม่ทำอะไรได้ ต้องเข้าไปช่วยแล้ว 140 เนี่ย ไม่งั้นน่าจะสิ้นก่อน ระเบิด208 ให้ตายได้ภายใน magazine เดียวอยู่นะ เรามีศักยภาพขนาดนั้น แต่ผมไม่เอา ผมจะเอา 140 เพราะว่ามันดีกว่าไง มันง่ายกว่า
Enemy armor is hit. We're immobilized.
มันง่ายกว่ามากๆ
We damaged them.
นี่ แหละ 1 magazine
Hit.
1,800 1,860 ประมาณ 64 66 โดยประมาณ ก็นี่คือศักยภาพคร่าวๆในการเล่นต่อ1 magazine นะ ถ้ามันยิงเต็มที่มันก็นั่นแหละ ใช้ HE ทั้งหมดก็คือ 2,000 อ่ะ ก็คือสามารถ burst รถถังคันหนึ่งได้ตายง่ายๆเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วว่าจะได้ทำไหม ได้ยิงอีกเรื่องนะ แต่มันเนี้ยยิงปกติไม่โดน อ๋อ เนี่ย ถ้าเป็นตัวยิงฟรีสบาย
We damaged them.
ยิ้ม เพราะปืนมันแรง ปืน 123 มันดีกว่าพวกปืนโซเวียตทั่วไปด้วย ปัญหาแค่ว่าหาพื้นที่ยิงให้ได้แค่นั้นเอง ย้ำไม่ตลอด หาพื้นที่ยิงเก่ง ตัวมันเล่นแบบไร้สมองก็เล่นได้ครับ เชื่อมั่น จงเชื่อมั่น
Enemy armor is damaged.
ขอแค่แบบ
Enemy is hit. Enemy armor is hit.
เนี่ยหนี easy ปะล่ะ <laughs> เหลือนัดสุดท้ายแหละ ก่อนโหลด ขออีกสักนัดหนึ่ง โอลิ เรียบร้อย damage มันแรงไง 123 แล้วก็รอ ข้อเสียคือมันโหลด magazine นานไหม มันแค่โหลด magazine นานเฉยๆเลย แต่ถ้ามันโหลดไวกว่านี้ หรือมันใส่3นัดเหมือนเดิม มันก็ไม่ดีเท่าเดิมนะ จริงๆตัวนี้มันควรจะแบบใส่4นัดเนี่ย ในนี้คือจุดที่ลงตัวที่สุดละ อ่ะ แล้วก็กดอันนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็เตรียมยิง
Penetration! Gotcha!
โอ้โห อ่ะ เอ๊ะสุดโหดรถสุดโหด 5,600 น่าจะ M ไม่ M บรรทัดฐานสูงนะไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 405 Henhouse นะ เล้าไก่ก็ดีนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรจะเถียงนะ เพราะว่า 405 มันคือ 405 ถ้ามีพื้นที่เล่นแล้วเล่นเป็นมันก็ไม่ยากนะครับ มันง่ายมากเลย สิ่งที่ยากที่สุดของมันคือหาพื้นที่เล่น ก็คือเวลาเล่นต้องอินดี้หน่อยนะเวลาเล่น จะเล่นแบบปกติไม่ได้ เช่น อยากอยู่ๆอยากไปช่วย line heavy เลยก็ไม่ work อ่ะ มันต้องดู line up ก่อนว่า line up แบบไหนคุ้มสุด บางทีเหมือนตาที่ยิง 5,600 ก็คือเล่นฉีก เล่นฉีกจากปกติมากที่ heavy ไปดันกลางแต่ MT มันเป็นดัน line heavy แทน มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ขึ้นอยู่กับโชคด้วยว่าโชคดีแค่ไหนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ 405 Henhouse อะนะ ก็จะพอไว้เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ